สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MargaritA Channel นะครับ ก็เอาตัวซอนโฮมาล่าบอสอีกแล้วนะ ซึ่งหลังจากที่ล่าบอสเสร็จนะครับ ก็จะเอาตัวมาทิ้งไว้ที่ map นะ จู่ๆก็เจอโปรวิงนะครับ มาตามหา mini boss นะ คือทุก map ที่ mini boss อ่ะ จะมีอย่างนี้หมดแหละ แล้ว map ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น map ของ Ghost นะครับ ซึ่ง Ghost จะเกิดทุก หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ถ้าใครอยาก earn ก็มาลองล่าได้นะครับ เกิดทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง เรือล่มชั้น สอง map เด็กนะครับ แต่อย่าลืมว่ามันเป็น map พี เค นะ ระวังตัวกันไว้ด้วย นั่นแหละครับ ก็หลังจากที่ล่าบอสเสร็จนะครับ มาเจอพอดีแล้วมันว่างนะครับ ก็เลยขออนุญาตเป็นสายตรวจสักหนึ่งวันนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วได้คลิปทำลงช่องพอดีเป็นคอนเทนต์ไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วไอตอนที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยก็คือพยายามจิ้มชื่อให้โดนแล้วกดซิปนะครับ คลิกขวาแบบอารมณ์แบบกดเดลอะเออ แต่กดไม่ทันนะครับ ก็ลองอยู่หลายนาทีอยู่อะประมาณ สิบ นาทีได้ หลังจากนั้นเนี่ยความอดทนก็เริ่มหมดนะครับ ผมก็เลยวิ่งไปหา ghosting ดูนะครับ เผื่อไปดักเอาไว้แล้วเก็บชื่อไว้ได้ทันภายในคลิปนะครับ ซึ่งไอการจับชื่อเนี่ยคือถ้าเกิดว่าผมได้ชื่อมาแล้วเนี่ย ถ้าเขาเปลี่ยนชื่อไปอ่ะมันก็จบใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเรากดคลิกขวาปุ๊บ แล้วกดซิปไปเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะเลขโค้ดของตัวละครนั้นอยู่นะครับ มันก็จะเป็นหลักฐานที่แน่นหนามากกว่านะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอ time skip ไปเลยแล้วกันนะครับ เพราะหลักฐานที่เขาวิ่งรัวขนาดนี้บวกกับตัวละครที่เป็น Crusader แล้วมีสัตว์เลี้ยงเป็นบาโฟจูเนียเนี่ย ก็ค่อนข้างจะชัดแล้วแหละ ถ้าอย่างนั้นเราก็ขอ time skip ไปตอนที่เจอ ghosting เลยแล้วกันนะครับผม เอ้ยเกิดแล้วนะเกิดแล้วนะ
โยทำไม โยชอบอีก
ไอ้ไอ้บอสกิลมันมันมันต้องเอาธาตุโค้ดใส่มันใช่ปะ
ไหนพี่ไม่เห็นมีเลย
โยบอสกิลพอ
มันมันกดขุดแล้วอะ
อ๋อมันขุดนานแล้วพี่
เอาเหรอ
แม่น
แล้วออนไลน์นี้ได้ใช้ปะ
ไอ้ที่
เอ้ย
ถ้ามีเป็น digital footprint นี่พอพิจารณา
กูจับชื่อมันเจอแล้วอยู่ในคลิปแล้ว
เรียบร้อยไอ้ยี่นี่โดนแบนแล้วเจอผัว จี เอ็ม แจ้งไอ้สัส
สัตว์
ให้หมด
เฮ้ยเจอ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 ผมเจอผมเจอพี่ให้ผมฆ่าหรืออะไร
ฆ่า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 
ฆ่าคนหรือฆ่าโค้ด
อ่ะโค้ดดิ
ฆ่าโกดดิ
ไอ้เหี้ยโค้ดอยู่ไหนวะยังไม่หาไม่เจอ
มึงแอโร่ให้มันมุดมันมุดอยู่แอโร่มันขึ้นมา
โอ้มันอยู่ เปิดพี่
แอคชั่นก็ได้
ตาย
พี่เดินไปใกล้ๆ อินฟูปะอินฟูปะอินฟูปะ
ไปไหนแล้วหนุ่ม อะไรอย่าช่ำอย่าทำช่ำขอร้อง
โอเคได้ชื่อแล้ว จุดไว้เรียบร้อย มันเลี้ยงบาโฟจูเนียร์ไว้ด้วยแล้วก็คำถามปลายเปิดครับถ้าเกิดว่าเราเอาตัวไก่มาวิงเนี่ยตัวหลักเราจะตามมาไหมถ้าเจอนะครับ มันซิปมาบอกว่าผมไม่เกี่ยว
อ้าวเขาเป็นเปิดเกมไม่ใช่เหรอ
มันดู stream พี่อยู่เขาได้ยินเสียงพี่ไก่
อ๋อไอ้ผมไม่เกี่ยวไหนอะไอ้ใจไม่รอดหรอกไอ้ใจผัว จี เอ็ม ไอ้เหี้ยกูแจ้งแบนไปหลายตัวแล้วไอ้สัตว์ มึงดูเลยพวก
ตั้งแต่สีแล้วเนี่ย
พวกบอยกังคงกันขาโดนไปขี้ไอ้สัตว์ไม่เห็นเหรอ
จริง
โอเคครับหลักๆก็ประมาณนี้ ก็การทำงานของโปรนะครับคือ จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับตัด motion ตัดฉากดำตัดทุกอย่างคือปกติเนี่ยคนเรากดวิ่งรัวๆมันก็จะมีความเร็วในประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่าโปรวิ่งบอสเนี่ยคือจะตัดฉากดำตัดทุกอย่างเลยแล้ววิ่งรัวๆแบบไม่หยุดนะครับจนกว่าจะเจอบอส แล้วหลังจากที่เจอเนี่ยมันจะเบรกให้อัตโนมัติครับแล้วก็ขึ้นไอคอนบอสไว้ที่ minimap นะครับก็คือมันก็จะ mark ไว้ให้เลยนะครับแล้วเนี่ยแหละคือสิ่งที่พวกผมเจอตลอดทุกเวลาในการล่าบอสนะครับจะเจอโปรวิงอย่างเงี้ยกับบอสทุกตัวเลย แล้วจะให้พวกผมทำยังไง คนในตี้พวกผมก็เติมกันมาหลักเจ็ดอะเออเจ็ดหลักขึ้นไปแน่นอนอะแต่ว่ามาแพ้โปรวิงแบบเดือนละพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนในกิลไอเฮียเนี่ยหลายๆคนก็ได้เลิกล่าบอสไปแล้วนะครับเพราะว่ามันหมดสนุกกับอะไรแบบนี้ไปแล้วนะครับแล้วยังไม่มีมาตรการที่ชัดเจนพอจะมารองรับอะถ้าพูดถึงในด้านธุรกิจนะก็เหมือนกับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยได้เสียผลประโยชน์ตรงนี้ไปนะครับเพราะว่าคนในกิลเนี่ยตอนแรกคุยกันดิบดีเลยนะว่าจะทำกระบองทำของต่อยบอสนู่นนี่เพื่อหวังปิด damage บอสให้เร็วที่สุดแล้วแน่นอนครับเมื่อเกิดการซื้อขายมันก็ demand supply ดีขึ้นมันเป็นผลประโยชน์ต่อทั้งเซิร์ฟนะครับแต่พวกเขาก็เลิกทำไปเลยเพราะว่าเจอกับอะไรแบบนี้จากที่แต่ก่อนเคยมา on ดิสลงดันเสร็จปุ๊บก็รอเวลาล่าบอสกลับกลายเป็นว่าตอนนี้เหมือนมา on กันจริงๆจังๆอีกทีก็คือตอน war เลยแล้วกูจะดึงดราม่าทำไมเนี่ยโอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ